วันนี้มาชมระเบียงกระจกนะคะ เราเพิ่งติดตั้งเสร็จอ่าหรือว่าเป็นบัคโคนี่นั่นเองค่ะ ดู ราวระเบียงราวระเบียงเป็นสแตนเลสนะคะ เป็นงานภายนอก อันนี้ไม่เป็นสนิม เป็นวัสดุที่ใช้งานภายนอกทั่วไปที่เป็นงานคุณภาพ อ่า ดูรอยต่อรอยเชื่อมนะคะ สวยงาม งานบริษัทเราก็จะดูแลละเอียดอยู่นะคะ พวกรอยต่อต่างๆ ตัวขาตั้งขาจับนี่ก็แข็งแรงนะคะ ตัวนี้ความสูงของอย่างน้ำปั่นสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ นี่คือความสูงในระยะที่ปลอดภัยที่เราติดตั้งให้ลูกค้า ตัวกระจกเป็นกระจกเขียวใส temper laminate หกบวกหก ฟิล์มก็คือจะเป็นฟิล์มพิเศษ ฟิล์ม เอส จี พี อันนี้คืองานที่สำเร็จแล้วนะคะ สำหรับบ้านไหนที่มีพื้นที่ระเบียงแบบนี้นะคะ อยากติดตั้งงานกระจกสวยๆก็ติดต่อบริษัทเราได้นะคะ ปรับปรุงพื้นที่ให้ใช้สอย สามารถที่จะตั้งโต๊ะทำบาร์บีคิวปาร์ตี้อะไรบนนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะนั่งดื่มกาแฟแล้วก็ตกแต่งให้สวย หรือว่าจะทำพร้อมกับเป็นหลังคา เพิ่มก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ